สวัสดีครับ คลิปนี้ดอนมาสอนวิธีเปลี่ยน Handle และลิงก์ URL ช่อง YouTube รวมถึงวิธีคัดลอกลิงก์ช่อง YouTube ของเรานำไปแปะนำไปแชร์ในออนไลน์ทำได้ในมือถือด้วยแอป YouTube แอปเดียวครับ ไปเริ่มกันเลยครับ เปิดแอปเข้าเว็บ YouTube ครับ ที่ด้านบนขวาครับ กดรูปโปรไฟล์ของช่องครับ เลือกคำสั่งช่องของคุณครับ เลื่อนลงมาตรงกลางครับนี่ครับรูปดินสอครับ กดเลือกรูปดินสอ นี่ครับ Handle เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน Handle แล้ว Handle ตรงนี้ก็จะเป็นท้าย URL นะครับ ก็จะเป็น URL ที่เราสามารถคัดลอกไปแชร์ในช่องทางออนไลน์ได้ครับ วิธีคัดลอก ไปแชร์นะครับ คือกดเครื่องหมาย คัดลอกอันนี้ครับ เครื่องหมาย Copy นะครับ กดไปจะมีคำสั่งว่าคัดลอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยน Handle กันเลยครับ กดที่รูปดินสอด้านหลัง Handle ครับเขาบอกว่าคุณเปลี่ยนกลับไปใช้ Handle อันเดิมได้ภายใน 14 วัน ซึ่งจะกลายเป็น URL ของช่อง คุณเปลี่ยน Handle ได้ 2 ครั้งในทุกๆ 14 วันดูเพิ่มเติมใน ลิงก์สีฟ้านี้ครับ มาเปลี่ยนกันเลยครับ ผมจะตั้งชื่อว่า Buddy Review นะครับ ถ้าชื่อ ที่เราตั้งไม่ซ้ำนะครับ ระบบก็จะให้ผ่าน ถ้าซ้ำจะขึ้นแดงๆแบบนี้ครับ นี่ครับ จะขึ้นตัวแดงแล้วบอกปัญหาว่าครับว่าเกิดจากอะไร อันนี้คืออักขระน้อยไปนะครับ อย่างเช่น Buddy เฉยๆนะครับ เนี่ย Handle นี้ไม่พร้อมใช้งานนะครับลอง Handle อื่น Review สักครู่ครับHandle นี้ใช้ได้นะครับ กดบันทึกด้านบนครับ กลับมาครับ เป็นแล้วครับ Handle แล้วก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็น ส่วนท้ายของ URL มีเครื่องหมาย at ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ สามารถคัดลอกไปโดยกดที่เครื่องหมายคัดลอกอันนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ย้อนกลับไปดูที่แอป YouTube นะครับ ตรงนี้ยังไม่เปลี่ยนนะเห็นไหมครับ ตรงนี้ยังไม่เปลี่ยนนะย้อนกลับไป refresh ที่ แอป YouTube ถึงแอป YouTube แล้ว refresh หนึ่งทีครับ แล้วกดเข้าไปดูครับ ตรงบัญชียังไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่เป็นไรนะครับพอเป็นส่วนของบัญชีนะครับ อาจจะใช้เวลาเดี๋ยวค่อยมาดูวันหลังได้ครับ เราไปดูตรงนี้ครับ ช่องของคุณ ช่องของคุณเปลี่ยนนะครับเป็น @buddy review ครับ เรียบร้อยครับ วิธี เปลี่ยนชื่อตั้งชื่อให้กับ handle แล้วก็ได้ URL ของช่องไปใช้นะครับ หน้าตาดีนะครับ ไม่เป็นอักขระต่างดาวนะครับ